ว้าวเอามาลงมาได้ไงอ่ะ
ฉันขี่ลงมา
เอ่อ
เปล่าหรอกแต่ฉันฉันผลักมันลงจากหน้าต่างหลังนั่งประกอบอยู่พักหนึ่งแต่ตอนนี้ใช้ได้แล้ว พร้อมจะลองขี่ยัง
โอ้เอ่อขอบคุณแต่เอ่อบายดีกว่า คือว่าฉันยังไม่อยากจะตายอ่ะ
ตามใจฉันขี่เอง นายช่วยตั้งเนิน
เอ่อ อืมพี่ชายเราเก็บไปนอนคิดก่อนดีปะ
จะยังไงก็เหอะอยากขยับ
ฉันไม่เหมาะกับงานนี้หรอกฉันเป็นพวกใช้ความคิดฉันอะ
รับที่ไดโนทูจ้า เออ เออเออนี่เรื่องปกติอย่าวอกแวก อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ เออเออ
เขาตายแล้วฉันฆ่าเขา
วู้ฮู้
เดี๋ยวตกลงดีเหรอ
มันมากเห็นไหมฉันโดดสูงชะมัด นี่ตั้งเนินแจ๋วมาเร็วมาประกอบรถใหม่
Puoi parlarci dei tuoi problemi, dei tuoi guai. I migliori in questo campo siamo noi. È una ditta specializzata, fai un contratto e vedrai. Non ti pentirà. Non vedi che è un vero affare, non perdere l'occasione.